นกดิ้นไม่เป็นดิ้นแบบนี้ ไม่น่าเลี้ยง สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับ สาระดีมีสาระ นะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่ เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องครับมาดูนก อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับซึ่ง ดูจากลักษณะแล้วนะครับนกลักษณะนี้ก็คือถ้าเลี้ยงก็ต้องโอ้โห นะครับไม่รู้ว่าจะใช้เวลา นานขนาดไหนครับ ซึ่งเข้าตำรา นะครับของผมเลยนะครับตำราก็คือ1ก็คือดิ้นจนหัวแตกใช่ไหมครับก็ไม่ควรเลี้ยงครับพี่น้องครับ2นะครับดิ้นจนจมูกแตก นะครับ3ก็คือนกที่ดันกรงครับพี่น้องครับ นกตัวนี้เข้าข้อ3นะครับก็คือเข้า ข้อดันกรงครับพี่น้องครับสังเกตนะครับนี่เห็นไหมครับการดิ้นของนกมันจะต่างกันนะครับนกบางตัวนี้ดิ้นจริงนะครับแต่ไม่ดันกรงนะครับซึ่งนก ประเภทนี้นะครับผมเคยเลี้ยงมาหลายตัวหลายครั้ง นะครับ มันไม่ผ่านครับพี่น้องครับสุดท้ายก็ได้ปล่อยครับได้ปล่อยนะครับนี่เห็นไหมครับดันกรงนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งนกใหม่บางตัวเขาก็ไม่ดันนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยดันละครับ นะแต่นกตัวเนี้ยนะครับดันกรง นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่บ้านอาจารย์แหลมนะครับเช่นเคยนะครับผม อาจารย์แหลมผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ววันนี้เรา
ครับ
นะครับช่วงนี้ บรรยากาศฝนตกนะครับทุกวันเลยครับช่วงนี้
งาน
นะครับออกต่อก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ละครับมันไม่ค่อย
ฝนตก งาน
นั่นเท่าไหร่ครับนกไม่ค่อยคึกครับฝนมันก็อยากจะเข้าร่มเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากมีอากาศฝน นะครับวันนี้ก็มาศึกษาเรียนรู้ต่อเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับ
ก็ได้ไปคัดนกที่ มัน เข้าข้อที่3ก็คือนกดันกรง
งาน
นะครับเป็นยังไงอาจารย์ตัวนี้ขันให้ฟังอะไรหรือยัง
โอ้ยบ่ขัดแล้วไม่ได้ปล่อยมันเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ปล่อยมันหนีเหรอ
<laughs> ยังไม่ขันอะไรเลยใช่ไหมอาจารย์
เบิ่งมัน บ่ครับเบิ่ง
ไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ไหม
บ่เบิ่งดันเบิ่งโลดมันดันจนเป็นวง
ครับ ครับ
บ้านเมียเขาดูเอ้ยสวยมึงดูพูดมึงดูขนาดเขาได้ไม้เขากิน
ครับ
มันจังขี้ดินหาที่แตกอีหยัง
<laughs> ครับก็คือยังไม่ขัน
บ่ครับบ่ขัด
ครับนกลักษณะนี้นะครับก็ถ้าเลี้ยงไปก็ ผมไม่การันตีนะว่า จะ ใช้เวลานานเท่าไหร่ นะครับแต่ผมบอกได้ว่านานแน่นอนกว่าจะเป็นต่อครับพี่น้องครับหรือดีไม่ดีอาจจะไม่เป็นต่อเลยก็ได้
บ่เป็น พุ่นละไร
นะครับนะ
ผมเลี้ยงมาไรผมก็เลี้ยงมาเฮือนแต่ว่าบ่เป็นต่อ
ครับ
มันลอยให้ลำเข้าลำขั้นนี่คือ
ครับนะครับมันเนี่ยถ้ามันดิ้นแบบนี้โอเคครับนก
ครับ
แต่ถ้ามันดิ้นแล้วนะครับนี่มันเอาหัว นะครับมุดเข้า ซี่กรงนะครับดันออกไป นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเห็นชัดเจนเลยก็คือ คอนี่เป็นรูปไอ้นั่นแน่นอนอาจารย์แหลมเนาะ
พวกอะไร
ครับไม่ใช่คอพวงมาลัยนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัย10
เป็นยังหยองยังแยงแล้ว
ล้อนะครับ <laughs> เป็นวงเลยนะครับ
ครับ
ครับเนี่ยเห็นไหมครับนกมันจะอย่างเงี้ยนะครับ
เพื่อจะบ่ดิ้นจนซ้อหาบๆเนาะ
ครับ ซึ่งแบบ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้เลี้ยงเลยแต่ถ้าท่านไหนอยากจะเลี้ยงก็ลองเลี้ยงดูนะครับตรงนี้นะครับแต่อาจารย์แหลมก็จะลองเลี้ยงใช่ไหมอาจารย์
ครับ บ่ ครับ ผม ไว้ผมบ่เลี้ยงแล้ว
<laughs> กำลังจะปล่อยนะครับผมก็เลยว่าอย่าเพิ่งปล่อยนะครับผมอย่าเพิ่งปล่อยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องเซียนใหม่มือใหม่เรานั้นได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับเพราะว่า บางคนนี่ไปแบ่งนกเนาะอาจารย์เนาะไปเห็นนกที่แบบว่านกใหม่อย่างเงี้ย นะครับนกใหม่ ปุ๊บนะครับเขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันดิ้นมันก็ทั่วไปนกใหม่ครับจริงๆไม่ใช่
ครับ นี่เด้
ครับ
มึงเดินกันได้ป่ะวังเข้าไปสองคนสมมติดูมันก็ต่างกันเด้อ
ครับ เห็นไหมครับไม่ดิ้นไม่หักเลย
ต่างกันเด้นั่นต่างกันเด้
ครับกรงก็น่าจะซี่บางคนว่าเป็นกับกรงไม่ใช่นะครับกรงนี่ก็
บ่ครับ
อันนั้นยิ่งกว้างกว่ายิ่งหน้าดันเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับ แมนครับแมน
ครับยิ่งหน้าแบบเอาคอดันนะ
แมน
ครับดีไม่ดีผมว่ามันจะขันแล้วนะนก
ครับ
<laughs> นะครับนี่แหละครับคือมันต่างกันครับพี่น้องครับเนี่ยเขาเรียกว่าการคัดนก
แมนต่างกัน
นะครับไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงดะก็เลี้ยงนะครับ เปลืองข้าวเฉยๆนะครับ
เสียกระซุกปะไตเนาะ
ครับนะ อันนี้คือ นกที่เข้าข้อ3ก็คือดันกรงนะครับเดี๋ยวจับดูดีนี่ ถ้าเป็นกรงเหล็กเนี่ยนะถ้าเป็นกรงเหล็กนี่แน่นอนจมูกแตกแล้วแบบเนี้ย
แม่นครับ
นะครับถ้าเป็นกรงเหล็กกรงตะข่าย
ถ้ามันแบบนั้นแตก
นะครับนู่นกรงแบบนู้นนะครับที่เป็นตะข่ายนู่นนะครับไกลๆนู่นนะครับ
แม่น
ถ้าแบบนั้นคือจมูกแน่นอนครับ แตกแล้วครับเปิดแล้วป่านนี้นะครับนะสำหรับ
ยายใจยังรอบานเนาะ
อะไรอาจารย์นี่
ยายใจซุ้มยังอีกรอบานเนาะ
จะ แสดงหนังบ้านผีปอบเลยอาจารย์ <laughs>
โหดยุ่งบานนี่ พวดแล้วพี่บานนี่
ถ้าปอบหยิบออกมาแล้วแลบลิ้นมาเนี่ยผมไปก่อนนะครับเดี๋ยว <laughs> ไอ้บรรยากาศแล้วครับโอเคอาจารย์โอเค โอ้นะครับ
ตายตายนกตาย
นะครับเอาไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง กรณีนะครับให้พี่น้องนั้นได้ศึกษา นะครับจะได้แบบไม่เสียเวลาเลี้ยงนะแต่ผม แนะนำเลยว่าไม่ควรเลี้ยงหรอกครับพี่น้องครับ
บ่ครับ
นอกจากแหลมเนาะ
แมน
ครับไม่ควรเลี้ยงแหละนะครับหรือว่าใครอยากจะเลี้ยงก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมแนะนำเลยว่านกประเภทนี้ก็คือไม่อยากให้เลี้ยงครับพี่น้องครับนะอันนี้กรงมันมุดออกได้เฉยครับนี่
ครับ
<laughs> ถ้ามันเป็นกรงแบบนั้นก็คือทั้งคอก็จะเป็นวงไม่พอจมูกก็จะแตก
ผมหาที่ผมใจหายแห้งแล้วว่าโอ้ยหัวผมจะมาฆ่าเลยเนาะสนุก
นะครับ
รอดออกมาก็มาฆ่าได้สนุก
<laughs> ครับผมก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนะเดี๋ยวจะให้อาจารย์แหลมนะครับจับมาดูนะครับซึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ สีของขอบดวงตานกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นะอันนี้ก็คือ เห็นได้ชัดเจนเลยสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์แหลมนะครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับ กว่าจะจับได้ครับพี่น้องครับ เล่นเอาซะคนจับเหนื่อยนะครับนกไม่เหนื่อยนะครับ <laughs> นกไม่เหนื่อยแต่ว่า คนที่จับนี่เหนื่อยครับผม ทีนี้มาดูครับดูคอเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ข้อ
ครับเป็นวงพังหมดนะครับนี่ นะครับดูครับ เนี่ยผลของการดิ้น ดันกรงนะครับนี่
น้อยๆไล่ข้อหน่อย
เอาอาจารย์แหลมหันนี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นวงเลยนะครับนี่ นะเห็นไหมเห็นไหมนะครับถ้าดูดีๆถ้าดูในกรงนี่คือดูในกรงไม่ได้หรอกมันดิ้นครับนก
งาน
นะครับนี่มันจะนะครับเป็นวงแตกพังนะครับบางตัวนี่หลุดเลยนะครับเห็นหนังเลยนะครับนี่
งานนี่เห็นบ่
เห็นหนังเลย นะครับขนหลุดนั่นเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเข้าข้อที่3ครับก็คือข้อดันกรงนั่นเองนะครับข้อที่1ก็คือดิ้นจนหัวแตกก็คือ ชนกรงข้างบนนะครับพี่น้องครับนี่อันนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหมนี่ มีขนหลุดอยู่นี่ก็คือดิ้นนั่นแหละพี่น้องครับอาจจะมีแบบชนบ้างนะครับเห็นไหม นี่ประเด็นแรกคือข้อ1ข้อ2ก็คือจมูกตรงนี้ครับนี่เขาเรียกว่าจมูกนกนะครับนี่ เนี่ยครับตรงเนี่ยตรงปากมันเนี่ยครับนี่ข้างบนเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าตรงเนี้ย แตกนะครับอันนี้คือข้อ 2นะครับแล้วข้อ3เป็นไงจะแหลมนี่ก็คือคอนะครับเนาะ
แจกกัน ครับงาน
เอาทีนี้ลองดูขนหน่อยอาจารย์ขนปีกไปยังอย่างไรบ้างเนาะก็มีหลายคนหลาย
ขนปีกกันน้อยๆขนปีกน้อยๆก็เป็นสัตว์ดอกซื้อสิ
ตำรา ไม่ก็คือถอนมาดูนะครับโคนนะครับโคนหางด้วย
มันนี่ว่า
นะครับ เป็นไงอาจารย์ นะ
ขาวสีดำเฉลี่ยในที่พ่อมัน
คือ ผมตอนนี้ผมกำลังศึกษาอีกนะครับก็คือ ดำก็จริงนะครับแต่ว่า ดำปลายเหี่ยวเนี่ยผมไม่อยากแนะนำ
งาน
นะครับ ดำปลายเหี่ยวยังไงนะครับสังเกตเลยนะครับก็คือมันจะเป็นกลมๆใหญ่ๆแล้วปลายมันจะ เหมือนเอาไฟลนอาจารย์เห็นไหมเห็นไหมครับนี่
งานนะ งาน
นะครับมันจะเหี่ยวๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ทางที่ดีคือต้องแบบใหญ่เลยครับใหญ่แล้วก็
เงาพร้อมดี
ใหญ่ ใหญ่ปุ๊บนี่นะครับผมปลายมันจะแบบ เท่ากันหมดนะครับเพราะแล้วก็ไปแหลมที่ปลายเฉยๆ
งาน
นะครับเหมือน ไม้ลูกชิ้นนี่แหละ นะครับถ้าเกินแบบถ้าดำก็จริงอยู่ครับแต่ว่าดำแล้ว
นี่
มันเหี่ยวนี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
นี่มันได้ยาวๆสิ
นะครับ
ถ้าคนด่าคนมันได้ยาวสิอันนี้คนปีกเด่น
เนี่ย นะครับอันนี้ก็ยังเหี่ยวอยู่ครับ
คนปีกเด่น
เดี๋ยวผมจะหาขนที่แบบว่านั่นเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับพี่น้องครับ
ครับงาน
เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะทำคลิปเดี๋ยวไลฟ์สดกันคุยกันอีกรอบนึงนะครับตรงนี้สำหรับ คนแบบนี้นะครับที่เหี่ยวๆอย่างนี้เนาะ เอาล่ะทีนี้ก็มาดูที่ สีนะครับของ ดวงตา นะครับซึ่งนกเขาใหญ่เนี่ยส่วนมากเลยนะครับ ที่ผมเห็นนะ นกเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คือขอบดวงตาเนี่ยครับ เอา <laughs> ดิ้นแรงครับก็ไม่อยากจับแรงครับนก นะครับ ขอบดวงตาเนี่ยนะครับผม สีมันหลักๆเลยนะที่ผมเห็นนะครับหลักๆที่พี่น้องรู้จักกันก็คือหนึ่งก็คือจะเป็นสีแดง
แม่น
นะครับสีแดงเลยนะครับแดงแป๊ดเลยพวกนี้นกเซรุ่นเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีที่ นกนั้น ไม่กลัวอะไรจะแหลม
แม่น
นะครับสู้เต็มที่อัดเต็มที่นะครับนกสีแดงนะครับขอบดวงตามันนะครับเห็นไหมครับ อันที่สอง ก็คือสีเหลือง นะครับสีเหลืองอารามเลยนะครับบางทีออกเหลืองออกเหลืองยังไงอ่ะเหลืองทองก็มีนะอาจารย์
นี่บน
แล้วก็ประเภทที่สามก็คือออกสี ส้มครับพี่น้องครับส้มแกมเหลือง นะครับนะจะมีอยู่3สีหลักๆเลยพี่น้องครับ ที่ผมวิเคราะห์อยู่ตอนนี้ก็คือ ถ้าได้3สีนี้นี่โอเค แดงก็ให้แดงแบบ แดงสดไปเลย นะครับถ้าเหลืองก็ให้เหลืองแบบเหลืองเข้มเหลืองสด
แม่น
นะครับ แล้วก็ ส้มนะครับส้มก็ออกให้แบบออกเป็นสีส้มเลยสีแสดเลย
ครับ
นะครับนี่คือดีมากๆแต่ถามว่า3สีนี้ อาจารย์แหลมชอบสีไหนที่สุด
สีแดง
อาจารย์แหลมชอบสีแดงนะ
แม่นครับ
ครับสีแดงนี่คือโอเคแต่ผมเนี่ยจะชอบสีที่3ก็คือสีแสดสีส้มพี่น้องครับส้มออกแสดๆนะถ้าคำว่าแดงของอาจารย์แหลมนี่คือ แดงแบบเลือดนก
แม่นครับ
นะครับแดงแบบแดงแบบนั้นเลย
แม่น
นะครับเนี่ยทีนี้ครับมาดูนกนะครับที่ ดิ้นแบบนี้ครับผมสังเกตแล้วนี่ สีมัน จะแบบว่าสีไม่เต็มอาจารย์แหลม
แม่นขอบตาดำลายเลยดำตา
ไม่หมายถึงว่าสีโทนสีมันนะครับถ้าเทียบตัวนี้ก็คือจะออกเป็นส้มนะครับพี่น้องครับแต่ว่า
พวกนี้มันดำ
สีมันจืด
แม่น
มันเลยกลายเป็นออกสีชมพูครับพี่น้องครับ
แม่นแม่น
ผมว่าไม่ผ่านนะครับนกประเภทนี้ถ้าเล่นก็คือเล่นให้สามสีจัดจ้านเลย
แม่น
นะครับตรงนี้นะ นี่คือ ผมสังเกตดูแล้วก็นกต่อนะครับส่วนมากก็คือสีมันจะ ชัดเจนจัดเจนครับพี่น้องครับแล้วถามว่าคัดนกใหม่ได้ไหมได้
ได้กัน
เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่านกใหม่ที่ได้มาสีมันจะชัดเจน
ได้กัน
นะครับนี่อย่างเช่นนกที่อยู่ในกรงเนี่ยนะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือมันปกติเลยครับไม่ดิ้นไม่อะไรก็คือสีมันจะชัดเจนเลยนะครับนะ
แม่นครับอันนี้นี่ ถ้าไล่ข้อน้อยๆดำหลายๆนี่เย็บปู
อันนี้เรื่องเม็ดคอนี่ก็คือมันจะแตกอยู่ครับพี่น้องครับมันยังไม่
แจก เลี้ยงยากความ
เป็นเม็ดครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับเม็ดมันนะแต่ถ้ามันแบบมีน้อยมีมากนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เลี้ยงยากความ
นะครับวันนี้ก็ มาคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคุยยาวมันก็คงยาวๆนะอาจารย์แหลม
ยาวยาว
วันนี้ก็คือคุยเรื่องของ3ข้อที่ผมว่าไม่ควรจะเลี้ยงก็คือดันกรงหัวแตกจมูกแตกแล้วก็ลายคอพัง
แมน
อันดับแรกนะครับนี่คือข้อมูลวันนี้เห็นไหมครับนี่นกก็จะได้ปล่อยเห็นไหมครับนี่
แมน ครับไป
จะได้ปล่อยแล้วก็มาพูดถึงสีของดวงตาซึ่งมี3สีนะครับแดงเลือดนกนะครับสีเหลืองเหลืองเข้มนะครับแล้วก็ สีส้มสีแสดนั่นเองนะครับนี่แต่ตัวนี้จะเป็นแบบออกส้มแต่ว่า สีมันจืดก็เลยกลายจะเป็นสีชมพู
ครับจางๆแมนแมน
นะครับมันเลยไม่ผ่านครับพี่น้องครับเล่นสีขอบดวงตาต้องเล่นสีชัดเจน
แมน
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมตัวนี้สีจืดเนาะ
แมนจืด
ครับมันจืดนะครับสีจืดสีจางอะครับนะเนี่ยมันเลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับนก
แต่สีกับบ่งาม
ครับเนาะอันนี้เราไม่บอกว่าเราได้จากที่ไหน
ครับ
นะครับก็ให้ไปลองทดลองคัดเอาเดี๋ยวจะไป ว่าบอกเขาไม่ดีนะครับ
ครับครับ
เนาะก็ให้ไปต่อเอาแล้วกันนะครับแต่ผม ดูแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี่แหละครับเรื่อง ของ ปลายโคนเนี่ยครับว่ายังไงควรจะเลี้ยงนะครับสั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกรอบนึงนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็คงจะขอปีกไว้ครับสัก 4-5 เส้นครับ ขอปีกขออะไรไว้คนละฝั่งด้วยนะครับจะได้แบบเก็บไว้สำหรับ นกที่ไม่ผ่านครับนี่นกที่ไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยไปดูอันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับเนาะ แล้วก็หางนะครับ หางได้ยังอาจารย์
นี่ปีกหางอีกหัก
หาง นะครับอันนี้คือไม่เป็นไรนะครับนกเดี๋ยวปล่อยมันก็บิน ได้เหมือนเดิมนะครับพอแล้วอาจารย์นะพอแล้วนะอู้ดูไหมอาจารย์
อืม
หลอดหมดเลยเนาะปลายหลอดครับพี่น้องครับปลายแห้งปลายนั่นนะครับเนาะ
แม่น พ่วนพ่วน ไป
โอเคครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับไปแล้วครับไปแล้ว
หนี เรียกเขาสู้เสียปลาตายมึง
<laughs> อาจารย์น้องพะเนี่ยใส่เร็ว
โอ้ยบ่ พูดไม่ได้โอ้ยนกกระจอกตีมันตายได้ไหม
ครับผมอ่ะเอาล่ะพี่น้องครับสาระ การเรียนรู้เรื่องนกเขานี่ผมบอกแล้วว่า มันยังอีกยาวไกลครับพี่น้องครับ
แมนแมน
ถ้าเราวิเคราะห์ได้เร็วมันก็จะได้เปรียบครับพี่น้องครับ
แมนครับ
นะ ตอนนี้ผมกำลังจะเจาะเข้าแต่ละสูตรของแต่ละท่านที่บอกมานะครับเพราะว่าแต่ละค่ายนี่ โคนปีเขาก็ดูครับพี่น้องครับแต่เรายังไม่ถนัด
ครับแมน
ทีนี้เราก็จะเจาะแล้วเพราะว่าเราได้ข้อมูลจากค่ายนั้นแล้วว่าการดูเป็นยังไงใช่ไหมแฉลมว่าดำอย่างนั้นอย่างนี้
แมน
ทีนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปอีกกว่าเดิมอีกครับพี่น้องครับ เจาะของค่ายนั้นเลย นะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ก็ได้ตัวอย่างแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาละพี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามไปนะครับเรื่อยๆนะครับเรามาแลกเปลี่ยนกันนั่งคุยกันเสวนากันมันได้ความรู้ครับ
ครับ
เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับ
นี่ผมก็เก็บไว้นะครับถ้าเกิดเราแบบนี้โอเคมันจะผ่านหรือเปล่ามันก็อยู่ที่การวิเคราะห์นี่แหละ นะครับผมเอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมนะครับ จะมีข้อมูลอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเรื่อยๆเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ